อัศวินผู้แกร่งกล้า
สวัสดีจ้า
เกิดมาบ่ยอมไผมือนี้เสียใจ
ตอนเช้า ต้มเห็ด
ห้องให้บ่เป็นท่าจากอัศวินกลายเป็นหมา
ต้มเห็ดต้มยำเห็ดใส่ปลานะจ๊ะ
โอ้
แล้วก็มีผักอีตู่ใส่ด้วย
อัศวินผู้แกร่งกล้าเกิดมาบ่ยอมไผ
แล้วก็จะมีบรอกโคลี บรอกโคลีใส่
มือนี้เสียใจห้องให้บ่เป็นท่าจากอัศวินกลายเป็นหมา
หลายอย่างหม้อเล็กๆเท่านี้แหละแล้วก็จะมีเนี่ย จะมีผักกาด ใส่
โอ้
อันนี้ก็จะเป็นกระเทียม
อัศวินผู้แกร่งกล้าเกิดมาบ่ยอมไผ
คือเก่าแล้วจ้ะ ใส่ไปแล้วหอมหอมยังปรุงไปแล้ว
มือนี้เสียใจ
แต่ว่าไม่ได้
ห้องให้บ่เป็นท่า
เฮ็ดให้เบิ่งตอนแรก
จากอัศวินกลายเป็นหมา
ไม่ได้ทำให้ดูตอนแรกนะคะ
โอ้
มันก็จะสีเอียงๆเงี้ยจ้ะทำจับ
อัศวินผู้แกร่งกล้า
เห็นเท้า
เกิดมาบ่ยอมไผมือนี้เสียใจห้องให้บ่เป็นท่าจากอัศวินกลายเป็นหมา
เห็นเท้าตัวเอง นี่จ้ะ สวัสดีนะจ๊ะยามเช้าจ้ะ
โอ้
แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศเขา คือเก่าละจ้ะ
อัศวินผู้แกร่งกล้าเกิดมาบ่ยอมไผมือนี้เสียใจ
ให้เบิ่งเขาคือเก่าละจ้า
ห้องให้บ่เป็นท่า
มันซูมเข้ามาดิ
จากอัศวินกลายเป็นหมา
มันเห็นเห็นบ่ชัด มันต้องไปมองตรงพุ่น
โอ้
เดี๋ยว แก้ว ยายมองก่อน
อัศวินผู้แกร่งกล้าเกิดมาบ่ยอมไผ
ป้าแก้วยายมองก่อนจ้ะ
มือนี้เสียใจห้องให้บ่เป็นท่าจากอัศวินกลายเป็นหมา
นี่จะเห็น นี่ เห็นเขาเขาเหมือนเดิม
โอ้
เขาเหมือนเดิมนะจ๊ะ
อัศวินผู้แกร่งกล้าเกิดมาบ่ยอมไผ
วันนี้จ้าให้ดูเขาจ้า
มือนี้เสียใจ ห้องให้บ่เป็นท่าจากอัศวินกลายเป็นหมา
ถ้าใครเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ป้าแก้วด้วยนะจ๊ะ
โอ้
ฝากป้าแก้วไว้คนนึงนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นพื้นล่าง
อัศวินผู้แกร่งกล้าเกิดมาบ่ยอมไผ
นี่จ้ะ เป็นพื้นล่างก็จะเป็นต้นชมพู่เป็นอหย่างคือเก่าเลยจ้ะ
มือนี้เสียใจ ห้องให้บ่เป็นท่า
ว่ามีหยังเปลี่ยนแปลงจ้ะ
จากอัศวินกลายเป็นหมา
เดือดแล้วเด้อพี่น้องคุณอ่ะ
โอ้
หม้อมันจะโตทันบ่เนาะฮะเนี่ยเนาะป้าแก้วจะได้ถ่ายหม้อถ่ายกระทะเลยดิ
อัศวินผู้แกร่งกล้า เกิดมาบ่ยอมไผ
เนี่ยป้าแก้วกินกระเทียมประจำทุกมื้อจ้ะ
มือนี้เสียใจ ห้องให้บ่เป็นท่าจากอัศวินกลายเป็นหมา
ลดไขมันในเส้นเลือด เพราะว่าไขมันสูงมาก
โอ้
เออ เช้าวันนี้ก็ถ่ายให้ดู
อัศวินผู้แกร่งกล้าเกิดมาบ่ยอมไผ
แล้วก็เดี๋ยวถ่ายตอนติดตามตอนกินข้าวกินอาหารด้วยนะจ๊ะ
มือนี้เสียใจ ห้องให้บ่เป็นท่า
แล้วก็เด็กก็วันนี้เด็กก็ไม่มีอะไรมากเด็กก็จะเป็นขนมปังจ้ะขนมปังโฮลวีตเขาก็กำลังไปทำอยู่แต่ไม่ได้ถ่ายวิธีทำขนมปังให้ดูหรอกนะจ๊ะ
จากอัศวินกลายเป็นหมา โอ้
เพราะว่ามันทำง่ายๆอบ
อัศวินผู้แกร่งกล้า
แบบมีเครื่องแล้วก็
เกิดมาบ่ยอมไผ
ทาทาทาพวกแยมพวกอะไรแล้วก็เอาเข้าไป
มือนี้เสียใจ ห้องให้บ่เป็นท่าจากอัศวินกลายเป็นหมา
เอาเข้าไปกดในเครื่องขนมปังอะจ้ะเครื่องกดขนมปังอะจ้ะ
โอ้
เดี๋ยวติดตามเลย เดี๋ยวติดตามดูเลยนะจ๊ะ
อัศวินผู้แกร่งกล้าเกิดมาบ่ยอมไผมือนี้เสียใจห้องให้บ่เป็นท่าจากอัศวินกลายเป็นหมา โอ้ อัศวินผู้แกร่งกล้าเกิดมาบ่ยอมไผ